สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊อบจะมารีวิวรถสีเหลืองข้างหลังจ๊อบแจ่มๆคันนี้เลย นั่นก็คือรถ MG5 นะคะ คันนี้เป็นรุ่น D พัทค่ะพี่ๆ ราคา 679,000 บาท แน่นอนรุ่น D พัทก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ครบมากๆนะคะ มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 หลังคาสลูปเบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และเป็นโปรเจคเตอร์เลนด้วยนะคะ คันนี้จ๊อบจะมารีวิวใส่ชุดแต่ง LUMGA ด้วยค่ะ เท่มากๆเลย ด้วยความที่ตัวรถ MG5 เขาสปอร์ตคูเป้ซีดานแล้วนะคะ ชิ้นงาน LUMGA ที่เราติดตั้งไปเนี่ย ก็เป็นชิ้นงานสีดำเงารับกับกระจังหน้าของ MG5 คันนี้มากๆเลย สวยงามมากๆ ใครชอบแบบนี้แจ้งจ๊อบได้เลยว่าขอเป็นชุดแต่ง LUMGA นะคะ มุมมองด้านข้างความหล่อของ MG5 D Plus สีเหลืองคันนี้นะคะ อย่างที่จ๊อบบอกมองจากด้านหน้าหล่อมากๆ แล้วด้านข้างก็ เนี่ยค่ะความสปอร์ตคูเป้ซีดานใส่ชุดแต่งเข้าไปก็เท่มากๆเลยนะคะ LUMGA เขาจะมีในเรื่องของตัวหนังสือนะคะที่ติดตรงนี้นะคะ แต่ว่าเลือกรับหรือไม่รับก็ได้นะคะ อันนี้เราเป็นตัวหนังสือติดเข้าไปนะคะ ใต้กระจกมองข้างนะคะ และล้อแม็กเขาให้ยางขอบ 17 มาจากโรงงานตัดหน้าเงาสวยงามแบบนี้เพิ่มความสปอร์ต และเท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่ๆ สเกิร์ตงานชิ้นข้างเขาเน้นเป็น two-tone คือสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่สีที่เป็นตัดกับตัวสีเดียวกับตัวรถก็คือชิ้นงานที่เป็นสีดำเงาค่ะ อันนี้ทำให้รถดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มฟิล์มได้เป็นฟิล์มเซรามิกโทนดำนะคะ แล้วก็คันนี้เราไม่ได้ใส่ติดตั้งในเรื่องของกันสาดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ใครไม่ชอบติดตั้งกันสาดก็ถือว่าสวยนะ เพราะว่าโครเมียมนะคะ ตรง detail ตรงขอบประตูเนี่ย เขาใส่มาจากโรงงานแล้วทำให้หรูหราตัดด้วยโครเมียมก็ดูดีอ่ะ ส่วนตัวจ๊อบก็ไม่ชอบติดกันสาดแต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากติดกันสาดจ๊อบจัดให้ได้หมดเลยนะคะ สปอยเลอร์หลังของ LUMGA นะคะ ชิ้นงานเขาค่อนข้างใหญ่นะ เป็นแบบแนบ ducktail สีดำตัดกับตัวสีรถ เพิ่มความสปอร์ตมากๆนะคะ หรือใครจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้ แต่จ๊อบมองว่าสีดำอ่ะมันสวยงามและเข้ากับความสปอร์ตของ MG5 มากๆเลยนะคะ และชิ้นงานที่เป็นสเกิร์ตด้านหลังของเขาจุดสังเกตเลยค่ะ โดดเด่นมากๆค่ะ ท่อโครเมียม 3 ตัวตรงกลาง ตัดกับชิ้นงานที่เป็น diffuser สีดำเงาสวยมากๆ แบบนี้คือชุดแต่ง LUMGA นะคะ ใครชอบสไตล์นี้จัดได้เลยจ๊อบจัดให้ได้หมดนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะ มีเสียงเตือนด้วยกรณีลูกค้า เข้าเกียร์ R ถอยหลังแล้วก็ มีกล้องรอบทิศทางมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น MG5 D Plus คุ้มค่าคุ้มราคาและแต่งออกมาแล้วหล่อมากๆเลย เดี๋ยวจ๊อบพาไปชมภายในรถสีเหลืองคันนี้กันว่าจะเป็นดีไซน์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เข้ามาในห้องโดยสารค่ะ ถ้ารถเป็นสีเหลืองนะคะ MG5 เขาเป็น เบาะหนังอยู่แล้วในรุ่น D พัทนะคะ มีสลูปนะคะ แล้วก็ detail ของเขานะคะ แผงข้างคาดสีแดงนะคะ และตัวเบาะเนี่ยเดินตะเข็บด้ายสีแดงแล้วตัวจริงๆ แล้ว D พัทหัวหมอนจะเป็นสีแดงเบอร์กันดีเหมือนรุ่น X ใช่ไหมคะ แต่ถ้ารถภายนอกเป็นสีเหลืองเขาจะ detail สีแดงเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เหมือนกันทั้งคันเลย อันนี้คือห้องโดยสารด้านหลัง และมีแอร์ตรงกลางสำหรับผู้นั่งโดยสารด้านหลังด้วย ด้วยความที่รถ body ใหญ่ และมีแอร์ตรงกลางด้านหลังเนี่ยทำให้ห้องโดยสารแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ก็อันนี้คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้า นี่คือภายในห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ของรถ MG5 D พัทสีเหลืองคันนี้นะคะ หน้าจอนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ก็เวลาเข้าเกียร์ R ถอยหลังก็จะโชว์มุมมองกล้องนะคะ ที่หน้าจอเลย และการดีไซน์หน้าจอเขาเอียงมาหาคนขับ เวลาขับรถไปก็สามารถควบคุมหน้าจอได้แบบ สะดวกสบายนะคะ พวงมาลัย multifunction ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ของ MG5 D Plus เนี่ยเขาจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ความทันสมัยคือเป็นเบรกมือไฟฟ้า ABS Auto Brake Hold ด้วยนะคะ กุญแจอัจฉริยะนะคะ และการออกแบบเขาสมกับรถ สปอร์ตคูเป้ซีดาน ของ MG5 มาก ๆ ถุงลมนิรภัยความปลอดภัยมีให้ 4 ใบ คู่หน้า side airbag ข้างเบาะและเบาะหนัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้าค่ะพี่ ๆ ในราคา 679,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากและมาพร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ชุดแต่งเลือกแบบได้ ใครชอบชุดแต่ง LUMGA แบบคันนี้ก็จัดได้เลยนะคะจ๊อบมีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ส่งรถให้ทั่วประเทศไทย ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและจ๊อบให้คำแนะนำแบบมืออาชีพ และแต่งรถหล่อทุกคันการันตีหลังการขายด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจ๊อบขอฝากเบอร์ติดต่อ 0988297551 ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ออนไลน์ by จ๊อบซี่ของจ๊อบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป MG ต่อ ๆ ไปให้พี่ ๆ ได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ